ทำงานมาในบริษัทหลายปีแล้วครับอยากจะปรับตำแหน่งอยากจะเลื่อนขั้นไม่ได้ถูกปรับสักทีต้องทำยังไง อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในปัญหาของหลาย ๆ คนเลยนะครับอันดับแรกเลยครับก็ต้องกลับมาดูก่อนนะครับว่าองค์กรที่เราอยู่ด้วยครับมันมีช่องทางครับที่จะให้เราขยับขยายได้จริงหรือเปล่าเช่นอันดับแรกเลยก็คือบริษัทเรามีการเจริญเติบโตจริงหรือเปล่านะครับมีการเปิดแผนกใหม่เพิ่มเติมนะครับมีงานทำอะไรเพิ่มเติม แล้วทำให้เรามีโอกาสได้ขยับขยายไหมถ้ามันไม่มีแน่นอนครับโอกาสที่เราจะขยับขยายคงเป็นไปไม่ได้ หรือถ้าเป็นในกรณีที่2ครับก็คือในกรณีที่บริษัทมีการขยับขยายแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ถูกปรับก็ต้องกลับมาดูครับว่าเหตุผลที่เราไม่ได้ถูกปรับเพราะอะไรนะครับอันดับแรกคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ qualify หมายความว่าความรู้ความสามารถเรามีไม่มากพอซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของเรานะครับในการไปปรับในการไปเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาฝีมือของตัวเอง แต่ในอีกกรณีนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาในหลาย ๆ องค์กรเลยนะครับก็คือการปรับตำแหน่งการปรับหน้าที่ครับหลายๆครั้งอาจจะยึดตามอาวุโสนะครับยึดจากการทำงานมาเป็นระยะเวลานาน เช่น ใครทำมานานกว่าใครทำมาก่อนก็ได้ปรับก่อน ถ้ามันเป็นลักษณะนั้นนะครับก็อาจจะต้องไปคุยกับหัวหน้างานในจริงจังนะครับว่าเอ้ยจริงแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะสามารถทำงานได้นะครับน่าจะสามารถได้รับความรับผิดชอบที่มากกว่า มีความเป็นไปได้ไหมครับที่บริษัทจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ขยับขยายตำแหน่งหรือหน้าที่การงานให้มันดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นเราอะครับเพราะในความเป็นจริงแล้วครับในหลายๆบริษัทนะครับวิธีการโปรโมทพนักงานเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ based on performance เป็นหลักด้วยเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วอยากได้อะไรก็คุยกันตรงๆได้เลยครับจะได้อยู่กันได้ง่ายๆ สบายๆครับ